สบายดีเพื่อนๆน้นนองๆเนาะรัชมีชีมาอัปเดตวิดีโอ,อรัชมีชีมาแนะนำวิธีสโลเพลงปากโซ่บริเวณเนาะปากซอ่ในงานเป็นเพลงประจำะเผาพี่น้องเนาะประจำวัฒนธรรมเมืองปากโซ่เนาะน,อนอ้องๆสำหรับเพลงนี้ชีแนะนำให้เพื่อนๆน้องๆกำลังฝึกสอนฝึกเรียนนเนาะก่อนจะกล่าวไปไกลเนาะต้องเรียนเพลงง่ายๆเนี่ยก่อนเนาะเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ว่าทุกคนเนาะ ทุกคนอยู่ในเมืองปากซ้อนมักกล้องเนาะไปใช้เขากระโล่งไปงาน, ienne, นด,า genommen, ดองงานสังสรรค์ต่างๆเข้ากระโล่ง่น้องเป็นสถานที่ต้องเป็นเพลงที่ว่าง่ายนะพี่น้องเนาะง่ายแล้วก็ให้ตัวน้องเอาเพลงนี้ไปฝึกไปสอนไปแอบมันมันก็จะเป็นไว้่น้องเนาะเริ่มแต่เพลงที่ว่าง่ายๆก่อนเนาะแต่จำไปสู่เ nice พลงยากเอ่ะเพื่อนๆที่ว่าเรียนได้ สมเนียหนึ่งเนาะถ้าว่าโชก็ท่านเป็นเด่ดีกับสีเด่นขอท่นไดน้เนาะเหมาะให้ภูที่ว่าเป็นแน่น่ะก็ด่นกับให้เพื่อนต่างสายกีตาร์เนาะให้ถือตามระบบมาตรฐานเนะาะตั่นขี์นะเดี๋ยวข้าพเจ้าตั้งกับว่ถือเนาะยักคี้หนึ่งมาถือก่อตั้งนอน,น,นเนาะเล่นแข้งบ่ได้เจ็บม,มือโด,ดนบายทีหนึ่ง เขาคนนี้วายเลยปได้ตว,ยว,ยวยา,ายโดนวายที่นึงเขาปลืมเขาได้อาไปสั่งสันมานะุบอ <c oughs> ิสเดนห้ยยุ่ยมินเนองเนาะที่นี่เนาะชิสโล่หรืิเขาเนื้อรลออกหนเลยเนาะ อันนี้น้องเปน้องเนาะอ่าราชิมาพราวขัตอนอีกพี่น้องอ่าสำหรับสภาวะเพื่าเพื่อนๆน้องที่ลั่นเริ่มดีเนาะกําลังจับพี่น้องเล่นนะเท่าซ้ายเท่าขี้ยังไงชีนีน้ำหายหนึ่งหนึ่งเนาะคือมันว่าทะเบียดนี่พี่น้องเนาะนี่ตัวนี้เนี่ยชีนีน้ำเป็นซองขอเนาะ ทำเอีสี่เนาะไซส์สามเนาะห้องที่เจ็ดถึงมาไซส์สองสามเท่าเนาะชี้ไปเลยไซสสองถึงมาไซส์สองอีกอืมถ้าเป็นสายมือ thì เป็นก็เรื่องเนาะเอาเอาเป็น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 ว่าเอาเป็นสายมันบวกว่าเป็นห้องเนาะ แคนสามแค่สอ้เลยใช่ไหมแบนี้อ่าต่อไปบนี้แค่สามแค่สอง เท่านี้เนาะเอาสิเฮ็ดแต่ใหม่เนาะซะซประมาณถ้าเฮาเ สอบลองแอบเนาะเพราะว่าเล่นกีตาร์เล่นดนตรีเนาะอ่าบ่มีฟิตบ่มีถือเนาะชีเด่นจังไหนก็ได้เนาะอชีเป็นจังมาไหนก็ได้เดวแต่ไอเดียเดวแต่จิตจตนาการของคนเนาะชีสานขึ้นมาจังไหนชีเด่นที่ไหนหมูดใดเนาะด่ายบดเนาะบ่มีฟิตมีถือเนาะโอ้ไปเด่นอะไรบ้างถือคือเขาหลอกคือเขาเฮ็ดมันเกี่ยวเกี่ยวกันไปเนาะเนาะเพราะแต่ว่า สมมติว่าผู้ที่ไปเด่นน้ำน้ำน้ำบงดนตรีเนาะเขาจะเด่นช่างไรก็ได้เขาจะหันท่านห้องที่เขาเสพเนาะบ่อยมันดุดแต่บ่อยมันเกินอ่าระบอบำนพี่น้องการเด่นกีตาร์เด่นเครื่องดนตรีเนาะเขาจะเด่นโซโล่ช่างไรก็ได้เนาะเขาจะเด่นโซโล่บว่าอ่าสะบัดมือยังกไงเนาะคือว่าเมังปากซองอะ เดี่ยวแต่ผู้มักาคเราเป็น้องเนาะมาถามมาต้อนให้สนิทเนาะเพื่อนๆนองนกไปลองฝึกต้องสมลงแอบเนาะบวกเป็นไล่ก็เป็นคนน้อยๆหนึ่งนาะงคได้เอาไปย้ำสั่งสั้นก็ย่ำแต่ว่ามี่มวนซึนเนาะมีหนมีอันนั้นแก่ก็ลองเอาไปเห็ดกันได้สองขวดสามขวดกระยาบ้าเนาะพี่น้องเพื่อความบันเทิงพี่น้องเนาะ ไปลองทุกลองสอบเนาะนะครับนับคลิปนี้ก็สิให้แต่สํานี้เนาะถ้าว่าท่านใดเพื่อนนน้องๆเบิ่งไปมีอ่าประโยชน์มีสาระยังก็กดได้กดแชร์กดติดตามเนาะกดกระดิ่งให้พเจ้าแน่เได้กําลังใจเนาะจได้เ็คลิปให่ๆมาฝากมาต่อนี่เนาะอะสําหรับคลิปนี้จบนี้เนาะขอขอบใจเนาะ h